ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Color Talk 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 ค่ะในรายการ Colorful colouryo ค่ะนะคะตอนนี้ก็ยังคงนั่งอยู่กับนักโภชนาการบำบัดวันนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความเครียดนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าน้ำท่วมแล้วหลังน้ำลดนี่แหละก็เครียดหนัก
อืม
นะคะช่วงระหว่างถึงแม้น้ำไม่เกี่ยวกับน้ำคนก็เครียด
อืมใช่นะครับ
นะคะ และการเลือกรับประทานอาหารนี่ก็สำคัญและยิ่งตอนบางคนไม่อยากจะทานยาแก้เครียดอ่ะ
อืม
อาหารก็ช่วยได้
ถูกต้องแล้วก็ควรจะเป็นด่านแรกที่คนควรจะตระหนักเลยนะครับเพราะว่าทานยามากเกินไปก็ไม่ดีในอนาคตในระยะยาวก็จะมี
อืม ค่ะ
side effect ต่อตับต่อไต
แล้วจะถามหน่อยนิดนึงค่ะว่าส่วนใหญ่จะเข้าใจบอกว่าเฮ้ยเครียดเหรอกินของหวานสิบางคนกินไอศกรีมเป็นคอร์สแบบ
อ
เครียดไงเครียดกินหวานแล้วจะหายเครียดอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะ
ืม จริงๆเราต้องขอ อนุญาตอธิบายกลไกที่ละเอียดนิดนึงนะครับก็คือจริงๆแล้วทุกคนรู้จักฮอร์โมนอินซูลิน
อืมอืม อืม
เพราะว่าคนเป็นเบาหวานต้องรู้จักดีเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้มันจะเอาน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด
อืม อืม
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็จะช่วยเอากรดอะมิโน
อืม
เมื่อกี้พูดถึงกรดอะมิโนตัวหนึ่งชื่อว่าทริปโตเฟนแล้วใช่ไหมครับเข้าสู่กระแสเลือดแต่คราวนี้กรดอะมิโนมันไม่ได้มีแค่ทริปโตเฟนอย่างเดียวมันมีตัวอื่นด้วยอยู่ในกระแสเลือด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม อืม
กรดอะมิโน พอเราทุกครั้งที่เราทานอาหารหวานๆหรืออาหารที่มีองค์ประกอบของคาร์โบไฮเดรตปริมาณมาก
อืม
อินซูลินจะหลั่งออกมาเยอะ
อืม
แต่คราวนี้กลไกในการแก้เครียดก็คือพอเราทานเข้าไปปุ๊บอินซูลินหลั่งมานอกจากจะเอาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์แล้วมันยังเอากรดอะมิโนตัวอื่นเข้าสู่เซลล์ด้วยแต่ว่ากรดอะมิโนตัวหนึ่งที่มันจะเอาเข้าสู่เซลล์อื่นๆน้อยก็คือทริปโตเฟนเพราะฉะนั้นพออินซูลินหลั่งออกมาปุ๊บเนี่ยทริปโตเฟนจะเหลืออยู่ในกระแสเลือดเยอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วคราวนี้
อืม
อวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญมากที่ไม่ต้องพึ่งอินซูลินและสามารถที่จะเอาอวัยวะตัวเอากรดอะมิโนตัวนี้เข้าไปใช้ได้ดีก็คือสมอง
คือ ค่ะ อืม
นั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงที่เราทานคาร์โบไฮเดรตไปปุ๊บอินซูลินหลั่งมาปุ๊บพอกรดอะมิโนเหลือกรดอะมิโนทริปโตเฟนเหลือในกระแสเลือดค่อนข้างมากปุ๊บเนี่ยไอทริปโตเฟนตัวนี้จะถูกเอาไปสร้างเป็นซีโรโทนินในสมองได้ เป็นที่มาของการที่ว่าเวลาเราทานอาหารหวานหรือว่าอาหารข้าวแป้งทำไมเราหายเครียดเพราะว่าซีโรโทนินถูกผลิตขึ้นมามาก
อ๋อ ทำไมเราถึงบอกว่าไม่เครียด ก็คือแบบว่าไอ้ตัวที่ช่วยทำให้เรามีความสุขนั่นแหละนะคะมันผลิตออกมามากแต่เห็นบอกว่ามันมาไวมันก็ไปไว
ใช่ ถูกผลิตขึ้นมามาก ใช่คือ ขนมพวกอาหารหวานหรือว่าอาหารที่มันมีแป้งข้าวแป้งเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับพอเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันถูกย่อยและดูดซึมเร็วมากพอมันเร็วปุ๊บเนี่ยอินซูลินก็จะถูกหลั่งออกมามาก
ค่ะ อืมอืม อืม
คราวนี้หลั่งมันมาเร็วมันก็ไปเร็วหมายถึงว่าพอมันถูกใช้ไปหมดปุ๊บในเลือดก็จะต่ำและ
อืม อืม
คราวนี้คนก็จะซึม
อืม
ก็คือจะ
อ๋อเข้าใจละ กินของหวานปั๊บอ่ะได้ละกินของหวานใช่ไหมคุณผู้ชมมันช่วยทำให้เราหายเครียด
ง่วง อ่า
เสร็จแป๊บหนึ่งเราง่วง
เราง่วงแล้วบางทีเราเครียดกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับบางคนถ้าไม่ง่วงก็เครียดใช่เครียดเรื่องน้ำหนักหลายๆเรื่องมากคราวนี้เราถามบอกว่าแล้วแต่คาร์โบไฮเดรตมันเป็นสารอาหารตัวหนึ่งนี่มันเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการทานได้เลยมันจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือทานเขาเรียกว่าอาหารคาร์โบไฮเดรตที่มันมีไฟเบอร์เยอะก็คือเขาเรียกว่า
อ่า เครียดเพราะน้ำหนักไงฮะ น้ำหนักขึ้น ค่ะ อือหือ
complex คาร์โบไฮเดรต
พวกอย่างเช่นนะคะอาหารที่มี
ก็อย่าง
ข้าวเช่นพวกข้าวกล้องข้าวซ้อมมือ
ข้าวกล้องข้าวสองมือขนมปังโฮลวีตนะครับหรือไม่ก็ถั่วต่างๆนะครับพวกนี้จะมีไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะ
อ่า อ่าฮะ อ๋อ ถั่วนี่ช่วยในเรื่องให้ทำให้หายเครียดด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าในถั่วเนี่ยก็คือนอกจากมันจะมีใยอาหารแล้วมันยังมีวิตามิน B อยู่เยอะ
อืม
วิตามิน B นี่คือเป็นสาร
ต้องแบบต้องกำหนดไหมต้องถั่วอะไรหรือเปล่าคะหรือได้ทุกถั่วเลย
จริงๆถั่วเปลือกแข็งทุกชนิดถั่วลิสงพิทาชิโอถั่ววอลนัทหรือว่าอะไรก็ได้
ถั่วเขียวได้ไหมคะ
ถั่วเขียวก็ได้นะครับแต่ว่านิดนึงเพราะว่าคนไทยเนี่ยถั่วดำถั่วเขียวเนี่ยจะอยู่ในรูปของอะไรรู้ไหมของหวาน
ถั่วเขียวต้ม อืม
มักจะไม่ค่อยมีอยู่ในรูปของอาหารทั่วไป
มีนี่เลย นะ
ครับ
ถั่วต้ม
ถั่วต้มถั่วลิสงเวลารถติดเนี่ยแหละ
เนี่ยรถติดเนี่ยแหละช่วยหายเครียด
จริงๆช่วยได้จริงๆนะครับ
แต่จริงๆนะช่วยนะเพราะคนก็แบบว่าแขกแล้วกินถั่วแล้วรู้สึกเฮ้ยมัน
ถูกต้องนักเพราะว่ามันมีคนไข้บางท่านที่มาเป็นนักศึกษาเหมือนกับนักศึกษาที่เขากำลังเรียนอยู่แล้วเขาเครียดมากแล้วเขารู้สึกว่า
หายเครียดอ่ะ ค่ะ ค่ะ
แนะนำเขาไปว่าหนูลองทานถั่วลิสงสิครับอาจจะช่วยได้เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะช่วยได้มากแต่ว่าพอเขากลับมาเขาบอกหายจริงๆด้วยคุณโภชนาการมันหายจริงๆด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยถั่วที่ทานไป
อ่าฮะ ถั่วต้มเนี่ยแหละ อ่าฮะ อ่า อ่า ถั่วต้มเนี่ยช่วยได้แต่ว่ามันจะกินแล้วมันจะท้องอืดทำไงให้หายท้องอืดอ่ะเออ
ใช่ อันนี้คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือในถั่วนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าโอลิโกแซคคาไรด์เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยยากก็คือในร่างกายของเราเนี่ยย่อยไม่ได้
อืม
แล้ว มนุษย์ย่อยไม่ได้แต่ว่าพอเราทานเข้าไปปุ๊บพอมันเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย
เราจะมีคนช่วยย่อย
แบคทีเรีย ใช่เขาเรียกว่า normal flora หรือว่าแบคเชื้อประจำถิ่นคอยย่อยให้เราตัวนี้มันก็จะเกิดแก๊สขึ้นแต่คราวนี้เราจะทำยังไงล่ะเพื่อลดตรงนี้วิธีเดียวที่ทำได้ก็คือต้มให้สุก
อ่าฮะ อืม อื
สุกจริงๆหมายถึงว่าใช้เวลากับมันหน่อยใช้ความร้อนเยอะๆแล้วก็ใช้ระยะเวลานานๆไม่ใช่ว่าต้มแบบเดียวเหมือนกับเป็นการลวกอะครับถ้าลวกปุ๊บนี่คือแบบท้องอืดสูงมาก
ม ค่ะ ก็เรียกว่านะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะเครียดนะ
อ่า
ถั่วต้มธรรมดาแล้วเนี่ยต้มให้นานนิดนึงนะ
ใช่
ก็มากินแก้เครียดได้เหมือนกันแทนที่จะไปแบบว่าซื้อพวกบรรดาอาหารขนมถุงๆอบกรอบมากินถั่วก็ได้
ใช่ อืม ใช่กินถั่วจะดีที่สุดนะครับ
อือฮึ มีนะคะที่เราบอกตั้งแต่แรกอาหารนะ
นม
ทวนมามีนมมี
กล้วยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต dark chocolate นะคะช็อกโกแลตสีดำ
กล้วย
กล้วยนะคะ
แล้วก็มีพวก
อ่า
ธัญพืชต่างๆ
ธัญพืชต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องข้าวซ้อมมือต่างๆขนมปังโฮลวีตต่างๆนะคะ
ข้าวซ้อมมือขนมปังโฮลวีตก็ได้ นะครับแล้วก็นิดนึงเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเมื่อกี้นี้เราพูดถึงกล้วยบอกว่ามันมีโพแทสเซียมอยู่เยอะในจริงๆแล้วผลไม้ไทยหลายชนิดมีโพแทสเซียมอยู่เยอะเหมือนกัน
แล้วก็ ค่ะ อืม มันมีนอกจากกล้วยแล้วจะมีอะไรคะ
มีแคนตาลูปครับแคนตาลูปมะละกอ
อ่าฮะ แคนตาลูปช่วยได้นะคะ
แล้วก็ส้ม
ค่ะ
คือผลไม้ส่วนใหญ่ที่เนื้อข้างในเป็นสีอะครับหมายถึงว่าเป็นสีส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยสีค่อนข้างสดๆอะส่วนใหญ่แล้วจะมีโพแทสเซียมค่อนข้างเยอะอย่างเช่นมะละกอสุก
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างเช่นส้มแต่ก็ไม่ทั้งหมดเพราะว่าแคนตาลูปกับกล้วยเองเป็นสีขาวแต่ก็ยังมีโพแทสเซียมเยอะ
อืม นะคะวิธีการสังเกตนะคะผลไม้นะคะที่ช่วยทำให้หายเครียดนะคะเนื้อด้านในมันจะเป็นสีสดๆนะคะ
อ่า จะเป็นสีสดๆส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มสีเหลือง
สีส้มนะคะสีเห่ลืองนะคะอย่างเช่น
ใช
อย่าง มะละกอสุก
มะละกอสุกใช่นะครับ
อ่าฮะค่ะแล้วก็บรรดาพวกแคนตาลูปทั้งหลายเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได
แคนตาลูปได้ นะครับ
้
แล้วก็อาหารเพิ่มเติมอีกนิดนึงนอก
แตงไทยได้ไหมคะ
แตงไทยก็ได
อ่าแตงไทยก็ได
้ แตงไทย้ก็ได้นอกจากนี้แล้วนะครับเวลาที่เราเกิดความเครียดเนี่ย
อือฮึ
หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่าจะทำให้เราแก่เร็ว
อืม
เนื่องจากว่าทุกครั้งที่เกิดความเครียดปุ๊บเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า free radical หรือว่าอนุมูลอิสระเกิดขึ้น
อือฮึ ค่ะ
นะครับอนุมูลอิสระนี้ไม่ได้ทำให้เราเหี่ยวอย่างเดียว
อ่าฮะ
แต่ทำให้อวัยวะของเราเนี่ย malfunction ทำงานได้ไม่เต็มที่ได้เหมือนกันอันนี้เป็นที่มาของบางคน
อ่า คือนอกจากหน้าจะแก่ไม่พอ
ข้างในก็แก่
อวัยวะยังจะแก่ไปด้วย
คือสังขารข้างในไม่เอื้ออำนวยมีมากเหมือนกันนะครับ
โอ้ห้ามเครียดนะ
วิธีแก้ไขก็คือว่าต้องทานพวกผักผลไม้เยอะๆ
เออ ค่ะ
ผักแล้วก็หลายๆสีเคยได้ยินไหม
ผักไม่มีประโยชน์
ผักไม่มีประโยชน์
<laughs> พูดเล่น
<laughs> เราง่ายเลยได้ยินคำนี้นะครับก็คือเอาเป็นผลไม้ก่อนผลไม้เนี่ย
ค่ะ อือฮึ
อย่างส้มที่แนะนำไปแล้วนอกจากมันจะมีโพแทสเซียมสูงใช่ไหมครับในส้มก็ยังมีวิตามินซี
ค่ะ อือฮึ
หลายท่านเคยได้ยินมาว่าวิตามินซีเนี่ยจะเป็น
อืม
หรือวิตามินอ e ก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหมายความถ้าเราเกิดความเครียดขึ้นไปปุ๊บเกิด
อ่าฮะ อ่าฮะ
free radical ขึ้นมาเนี่ยทานตัวเนี้ยจะแก้ได้
ทานส้มเลย
ไปสู้กับมันใช่ทานส้ม
เออเครียดปั๊บกินส้มทำสู้สู้ทำมาเพื่อสวยเพื่อสวยท่องในใจเพื่อสวยเพื่อสวยต้องไม่แก่เออเครียดเครียด่ได้ต้องไม่แก่เออ
สู้สู้ เออใช่เพื่อสวยท่องไว้ ถูกต้อง ใช นะครับ คราวนี้เราหลายท่านเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักเพราะว่าในธรรมชาติเองในผลไม้ก็จะมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะน้ำตาลถ้ารับประทานเข้าไปแล้วมากเกินกว่าพลังงานที่ร่างกายได้รับแต่ละวันปุ๊บเนี่ยก็จะถูกนำไปผลิตสร้างเป็นไขมันสะสมไว้หน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ แล้วเอ๊ะทำไมบางคนแบบว่าพอกินอะไรแบบตอนมันรู้สึกร้อนข้างในอ่ะ
อ๋ออันหมายถึงว่าทานส้มหรือทาน
หรือทานไม่ค่ะบางทีแบบทานข้าวหลังทานข้าวเสร็จเลยเนี่ยรู้สึกเหมือนร้อนเผาอยู่ด้านใน
ทุเรียน อ๋อก็เพราะว่ามันพอมันออกก็เป็นการกระบวนการสะสมและการเผาผลาญไงครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะหลายท่านที่ทานทุเรียนหลายท่านืเป็นที่มาของคนไทยโบราณจะบอกว่าร้อนในพวกนี้ก็หมายความว่าเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานเยอะพอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเกิดการเผาผลาญละทั้งกระบวนการเขาเรียกว่าเมตาบอลิซึมก็จะเป็นการเก็บ
อ ม อืม อืม อ่าอันนั้นดีหรือไม่ดีที่มันร้อนแบบว่าด้านใน
จริงๆมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่น้ำหนักเกินอยู่แล้วเราไปทานเยอะๆปุ๊บเนี่ยร้อนๆขนาดนั้นคือกระบวนการสะสมและ
ค่ะ อ
ก็จะสะสมก็น้ำหืนักก็จะมากขึ้นกว่าเดิมใช่แต่ว่าถ้าคนผอมร้อนๆข้างในนี่คือเหมือนกับโอเคเป็นพลังงานที่เราต้องเอาไปใช้ในกิจกรรมแต่ละวัน
ม อืม อ
จืริงๆต่างกันตรงนี้
มอย่างนี้เพราะว่าบางคนจะมีอาการแบบนี้จริงๆนะคะแบบว่าบางทีจะร้อนอยู่ด้านใน
ครับ ครับร้อนอยู่ด้านในเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากนั้นแล้วยังมีอะไรอีกคะ
นอกจากพวกกล้วยพวก
ใช่
ก็คือผักครับผักนี่ก็คือ
ผัก สีต่าง
ควรจะเป็นผักหลายสีเพราะว่าอย่างผักสีเขียวเองเนี่ยก็จะมีพวกวิตามินเขาเรียกว่าโฟเลตค่อนข้างเยอะเนาะโฟเลตหรือไม่
ๆค่ะ ผักหลายสีได้แก่พวกผัก
ก็คืออย่างถ้าเป็นสีส้มก็อาจจะเป็นแครอท
แครอทนะคะ
หรือเป็นผักชนิดอื่นที่ไม่มีสีส้มสีม่วงก็กะหล่ำปีสีม่วงสีเขียวนี่คือหาได้ทั่วไปเพราะผักก็เป็นสีเขียวอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ อือฮึ มะเขือม่วงเนี่ย
มะเขือม่วงก็ได้นะครับ
เออ
เพราะว่า
มะเขือม่วงก็ได้นะ
สีม่วงนี่จะเป็นแอนโทไซยานินตัวนี้คือจริงๆแล้วแอนโทไซยานินหรือว่า
อืม
คือปัจจุบันอย่างนี้ครับด้วยความที่วิทยาศาสตร์มันเจริญก้าวหน้าขึ้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะค้นพบสารต่างๆในพืชผักผลไม้ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละแต่ทางนี้ทางนั้นเราจะต้องบอกไว้ก่อนว่าสารพวกนี้ไม่ใช่สารอาหารสารอาหารที่สำคัญคือมีอยู่5ตัวแล้วก็แร่ธาตุอีกนานับชนิดตรงนี้คือขาดไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่ว่าพวกสารพวกแอนโทไซยานินหรือว่าเขาเรียกว่าสารพฤกษเคมี
อืม
ตรงนี้คือขาดได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่มีอยู่ก็ทำให้เรามีสุขภาพดีได้นะครับแล้วก็เป็นการป้องกันความเครียดได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ทานมะเขือหรือมะเขือม่วงหรือว่ากระหล่ำปีสีม่วงปุ๊บเนี่ยแอนโทไซยานินเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยได้เหมือนกัน
อืม อืม ต้องกินสดหรือว่าต้มไว้ก็ได้คะ
จริงๆถ้าให้ดีเนี่ยทานสดจะดีกว่าถ้าในแง่ของเราต้องการที่จะ preserve ต้องการที่จะรักษาพวก phytochemical ไว้นะครับแต่ว่า
หมายถึง
หมายถึงว่าพวกพฤกษเคมีไว้ก็คือที่
ไอ้พวกที่ทำให้ มันจะได้เอาง่ายๆคือถ้ากินสดเนี่ยมันประโยชน์เยอะกว่า
ประโยชน์เยอะกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูในแง่ของคุณภาพด้วยหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นผักบางอย่างเราทานสดไม่ได้อย่างเช่นบรอกโคลีจริงๆแล้วมีงานวิจัยออกมาว่าส้ม1ผลกับบรอกโคลี1หัวเนี่ยปริมาณที่น้ำหนักเท่ากันนะครับบรอกโคลีเนี่ยจะมีวิตามินซีค่อนข้างเยอะมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทานส้มสดๆกับทานบรอกโคลีสดๆเลือกทานอันไหนก็ต้องทานส้มเพราะว่าบรอกโคลีทานสดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าจะกินสดไม่ได้ก็ต้องไปต้มเขาบอกว่าเวลาถ้าเกิดว่าถ้าไปต้มในความร้อนเนี่ยวิตามินซีก็หายอีก
ถูกต้องเราต้องยอมเสีย ถูกต้องอันนี้คือประเด็นเลยว่าบางคนที่ในเมื่อบรอกโคลีมันมีวิตามินซีมากกว่าก็ทานบรอกโคลีสิแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกระบวนการต้มปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เราจะหายไปวิตามินซีเนาะ
อือหือ อืม แล้วอย่างนี้ผลไม้อันไหนที่มันช่วยในเรื่องราวเกี่ยวกับลดความเครียดมากที่สุดอย่างภาวะเนี่ยเผื่อคนทั่วไปเนี่ยชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาจะได้แบบหามากินได้ช่วงเนี้ย อ่าฮะ
ถ้าช่วงนี้เนาะส้มรู้สึกว่าตอนนี้ส้มเพราะว่าส้มอย่างที่บอกมันมีคุณค่าหลากหลายมากก็คือ 1โพแทสเซียมสูงลดความดัน
ส้มนะอืม ค่ะ อืม
2ก็คือวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญตัวเด่นมาก
อืม มิหน้าแต่ตอนช่วงน้ำท่วมเนี่ยแหละเขาแจกส้มอ่ะ
เขาแจกส้มนะครับเป็นที่มา
อ่านะก็สงสัยว่าทำไมแจกส้มคือเหตุผลเพื่อลดความเครียดได้
ลดความเครียดได้เหมือนกัน
ลดความเครียดได้
นะครับ
อันนี้เนี่ยเคยรู้มาก่อนอยู่แล้วก็ถามให้จริงเหรอบอกว่าอ่ะจริงๆนอกจากคือหนึ่งมันหาง่ายหาไม่ยากด้วย
ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหมแจกอะไรกล้วยแจกส้มนั่นแหละกินเข้าไป
<laughs>
เออนะช่วยได้นะลดเครียดได้ไม่ต้องแบบว่านะไม่มีอะไรก็กล้วยกับส้มเราเนี่ยง่ายๆดีอือฮึนอกจากนั้นยังจะมีอะไรอีกคะ
นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็คือส่วนใหญ่แล้วจริงๆคิดว่า cover หมดแล้วนะครับพวกทั้งผักผลไม้อะไรเรามาพูดถึงประเด็นอาหารที่เราไม่ควรทานดีกว่า
อืม อ่า เออนี่ดีกว่าคืออะไรเนี่ยกินแล้วเครียด
จริงๆเยอะกว่านะ
จริงเหรอ
<laughs> เยอะกว่าอาหารที่กินได้อีกนะ
จริงเหรอคะ
จริงๆครับแล้วเป็นอะไรที่หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้
อย่างเช่นอะไรคะ
เนาะอย่างเช่นตัวแรกเลยก็คือพวกอาหารอะไรก็ตามที่มีรสชาติเค็ม
อ้าว
นะครับ
ใครชอบกินเค็มกินเค็มแล้วยิ่งเครียด อืมเพราะว่า
นะ เพราะว่าในอาหารที่เค็มอย่างเงี้ยครับเกลือถ้าเราเคยเรียนวิทยาศาสตร์มาตอนเด็กๆเนี่ยองค์ประกอบเคมีของมันคือโซเดียมคลอไรด์แล้วตัวโซเดียมนี่แหละอย่างที่ผมบอกถ้าโซเดียมไปอยู่ตรงไหนน้ำอยู่ที่นั่นถ้าเราทานเกลือเข้าไปมันถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดปุ๊บน้ำในหลอดเลือดจะเยอะน้ำในหลอดเลือดเยอะปุ๊บหัวใจทำงานหนักบีบตัวขึ้นไปเกิดความเครียดขึ้นมา
อืม อ่า อืม อืม เพราะว่าไอ้หัวมันบีบปั๊บมันก็ปี๊ดขึ้นสมอง
มันก็ปี๊ดขึ้นสมองสมองก็จะรู้สึกชา
เครียดเครียดยิ่งเครียด
ก็จะเกิดความเครียดเส้นเลือดจะเต้นตุบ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 
อ่า ห้ามเค็มละเค็มไม่ได้ละ
ห้ามเค็ม
แล้วอะไรคะ
แล้วคราวนี้จริงๆตัวแปรสำคัญคือเกลือเนี่ยแหละครับแล้วคราวนี้เกลือเนี่ยไอ้คือโซเดียมเนี่ยแหละ
อ่า ไม่เกี่ยวคนเค็มอันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับคนเค็มบางอย่างมันแฝงอยู่ในอาหารหลายตัวบางทีสิ่งที่เรานึกไม่ถึง
เออเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บางอย่างที่เรากินไปอย่างเช่นหมูหยองเนี่ย
หมูหยองหลายท่านหลายท่านทั้งหมูหยองทั้งกุนเชียงอย่างเงี้ยครับหลายท่านทานไปแล้วรู้สึกมันหวานก็จริงแต่หารู้ไหมว่าในกระบวนการผลิตเขาจะใส่เกลือค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะบางท่านที่ชอบทานข้าวต้มเปล่า
อือฮึ
ข้าวต้มเปล่าๆปุ๊บเนี่ยเรามักจะทานคู่กับอะไรบ้างล่ะหมูหยอง
หมูหยอง
ผักดอง
เต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้ของหมักของดองทั้งหลายไข่เค็มปลาเค็มมันก็มีคือของพวกนี้ก็คือ
อ่า อ่าฮะ
เกลือเยอะทั้งนั้นใช่ก็คือจะทำให้ความดันโลหิตสูง
นอกจากทำให้เครียดแล้วยังบวมน้ำด้วย
บวมน้ำถูกต้องนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าโดยเฉพาะคนที่มีโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคไตหรือเบาหวานปุ๊บเนี่ยไตพอคือคนปกติเนี่ยพอทานเค็มเข้าไปปุ๊บน้ำในเลือดเยอะปุ๊บมันก็จะกรองออกมาทางไตก็จะถูกขับออกไปทางปัสสาวะได้แต่คนเป็นโรคไตปุ๊บเนี่ยโอกาสจะฉี่น้อยมากเพราะว่าไตไม่กรองเนี่ยครับก็จะคั่งอยู่ในเลือดมันจะไปที่ไหนมันก็ต้องบวมอยู่ที่ตัว
อืม อืม อืมอุ๊ยดิฉันต้องฉัน
ถูกไหม